ทำเอาแฟนคลับ เอฟ ซี ช็อกไปตามๆกันพี่น้องคะหลังจากที่เรื่องราวของน้องยูกิไหทองคำนะคะที่ตอนนี้เป็นอีหยังที่ตือถือจับตามองเป็นอย่างยิ่งพี่น้องคะว่าตอนสถานะ ของยูกิไหทองคำกับพีพีพีรชาหลังจากที่น้องยูกิไหทองคำนะคะได้ออกมาโพสต์แรงเกี่ยวกับประเด็นนี้ทำเอาแหล่งข่าวหลายๆช่องนะคะได้นำเสนอเรื่องเล่าของน้องยูกิไหทองคำเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะแล้วล่าสุดพี่น้องคะเมื่อคะที่เพิ่นได้เอามาลงนะคะบอกว่า เรื่องราวนี้นะคะแฟนคลับ เอฟ ซี หลายคนต่างกะ จับตามองพี่น้องว่าเรื่องเล่าวที่เกิดขึ้นนี้เป็นจังไดกันแท้ระหว่างน้องยูกิไหทองคำกับพีพีนะคะล่าสุดพี่น้องคะเรียกได้ว่า ถูกจับตามองเรื่องสถานะมาพักใหญ่แล้วนะคะสำหรับคู่นี้น้องยูกิเพ็ญผกาหรือยูกิไหทองคำและพีพีพีรชาซึ่งทั้งคู่นั้นเพิ่งเปิดตัวคบกันเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานี้เองนะพี่น้องแต่ก่อนหน้านี้ทางยูกิ กลับออกมาโพสต์คำคมเศร้าๆอยู่บ่อยๆครั้ง ทำเอาแฟนคลับต่างก็สงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกับความสัมพันธ์ของทั้งคู่นะคะพี่น้องคะล่าสุดค่ะพี่น้องได้เห็นน้องยูกิไหทองคำนะคะได้ออกมาโพสต์อ่าวิดีโอในช่องต่อต่อของน้องเองนะคะพี่น้องคะโดยคลิปนั้นก็มีข้อความว่า เราไม่อินกับเธอว่ะนะคะ อีกทั้งยังเขียนแคปชั่นว่า อืม ฮ่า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 นะคะพี่น้องคะงานนี้ <coughs> งานนี้ได้มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ถามว่าเลิกกันแล้วเหรอคะนะคะสำหรับคนที่พอแต่เห็นน้องยูกิไหทองคำโพสต์แบบนั้น ก็มีคนเขามาถามพี่น้องคะว่าเลิกกันแล้วเหรอคะนะคะแล้วยูกิไหทองคำนะคะก็เข้ามาตอบคอมเมนต์ทันทีนะคะพี่น้องคะบอกว่า เลิกกันแล้วเหรอคะซึ่งทางยูกิก็ได้เข้ามาตอบกลับว่าโหพี่รู้ได้ยังไงคะว่าหนูเจออะไรมาบ้าง อย่าตัดสินเพียงแค่เพราะอีกคนหนึ่งเป็นเด็กกว่าสิคะ เพราะมันไม่มีใคร มาเล่าทุกอย่างให้คนอื่นฟังหรอกค่ะ แล้วมันก็เป็นเรื่องส่วนตัวของหนูด้วยค่ะ ส่วนทางด้านแฟนคลับก็ได้เข้ามาให้กำลังใจยูกิมากมายอาทิ อะไรที่ควรมองผ่าน ให้มองข้ามไปนะจ๊ะลูก พี่เป็นกำลังใจให้ยายน้องจะลงเอยแบบไหนแม่แม่ก็รักเป็นห่วงอีหล่า support อีหล่าเข้าใจหนูมาก เก่งมากอยู่แล้วน้องต้องไม่แคร์กับสิ่งที่ไม่ดีไม่สบายใจ เป็นกำลังใจ นะคะยังรักทั้งคู่ค่ะนะคะสำหรับความสัมพันธ์ของน้องยูกิคงต้องรอจากปากของยูกิและก็พีพีเพิ่นออกมาเว้านะคะถึงจะชัดเจนพี่น้องคะว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นนี่ เป็นไปจังใดนะคะพี่น้องคะได้ออกมาโพสต์ต่ออีกพี่น้องคะว่าคงสิบ่มีผู้หญิงผู้ใดดอกอยากมาส่อง ส่องเฟซส่องคอมเมนต์ของผู้ผู้ชายเลี่ยๆว่าซั่นพี่น้องคะอ่ากับความสัมพันธ์เลี่ยๆเหล่านี้ว่าซั่นพี่น้องซึ่งมันมีอีหยังอีกมากมายที่ยูกิไหทองคำไม่สามารถที่จะออกมาพูดให้ใครฟังได้อีกอย่างหนึ่งมันก็เป็นเรื่องส่วนตัวของน้องพี่น้องคะเรื่องโมนี่ ถ้าเฮา ผ่านจุดนี้มาเฮามองเป็นเรื่องธรรมดาของของของโลกก็ได้พี่น้องคะการที่เราจะเปิดใจคบใครแล้วก็มันเป็นอะไรที่ไปกันไม่ได้ เราก็ควรหยุดนะคะพี่น้องคะหยุดได้เริ่มต้นใหม่ได้มันเป็นเรื่องธรรมดาแล้วสำหรับยูกิไหทองคำเชื่อมั่นว่า น้องผ่านอุปสรรคดราม่ามาต่างๆนานา ก้าวข้ามสิ่งที่เลวร้ายกว่านี้น้องก็ผ่านมาได้เชื่อมั่นว่าน้องยูกิแกร่งอยู่แล้วพี่น้องคะน้องเก่งอยู่แล้วเมื่อมันฝืนกับตัวเองมากมันทำให้ตัวเองเป็นทุกข์มาก สมควรหยุดเราก็หยุดถ้าเดินต่อได้พ่อทีสิปะนีประนอมหรือว่าพ่อทีสิสานสัมพันธ์กันต่อได้ จังใดมันก็แล้วขึ้นอยู่กับตัวน้องทั้งสองคนนะคะพี่น้องคะว่าทั้งสองคนเขาจะไปกันได้ไหมแล้วเรื่องนี้พี่น้องคะยายสิเชื่อมั่นว่าเรื่องหมู่นี้ไผ กสิเคยผ่านมาแล้วแหละจังจัง อ่าเรื่องเล่าแบบนี้หลายๆคนก็ต้องผ่านมาแล้วแม่นบ่พี่น้องคะแล้วสำหรับน้องยูกิไหทองคำเขาเป็นคนเก่งอยู่แล้วพี่น้องคะน้องเป็นคนฉลาดน้องเก่งน้องแกร่งอยู่แล้วเรื่องแบบนี้ยายสิเชื่อมั่นว่าน้องต้องผ่านไปได้ด้วยดีอย่างแน่นอนเชื่อมั่นว่าเมื่อถึงเวลาคนที่ใช่เวลาที่ทุกอย่างพี่น้องคะในโลกใบนี้ล้วนแต่มีเวลาของใครของมันนะคะแล้วสำหรับน้องยูกิไหทองคำแล้วน้องเก่งคนมากความสามารถอยู่แล้วนะคะยายสิเชื่อมั่นว่าถ้าออกมาโพสต์แบบนี้นะคะซึ่งเล่าบรรดาแฟนคลับ เอฟ ซี กลุ่มบ้านฮักของน้องยูกิไหทองคำนะคะกะทยอยเข้ามาให้กำลังแรงใจน้องยูกิไหทองคำนะคะที่น้องออกมาโพสต์นะคะขออนุญาตอ่านโพสต์ที่น้องได้โพสต์ไว้นะคะพี่น้องคะน้องบอกว่าภาวนาขอให้ผู้หญิงบนโลกนี้ไม่ต้องมานั่งระแวงส่องโซเชียลตัวเองเพราะผู้ชายเลี่ยๆความสัมพันธ์เลี่ยๆด้วยเถิดประสันพี่น้องอันนี้คือทางน้องยูกิไหทองคำได้ออกมาโพสต์นะคะแล้วแฟนคลับ เอฟ ซี นะคะคนที่รักน้องคนที่สนับสนุนน้องก็ เข้ามาให้กำลังแรงใจนะคะ บอกว่าเบาๆค่ะลูกพูดน้อยต่อยหนักในความที่ถูกต้อง ไม่ไหวก็หยุดเดินออกมาอดทนทำวันของหนูให้ดีที่สุด เบาๆค่ะลูกพูดหนักแน่นในความที่ถูกต้องไม่ไหวก็หยุดเดิน ออกมาอดทนทำวันของหนูให้ดีที่สุด ความสามารถเท่าที่ทำได้นะคะประสันพี่น้องคะ เวลาเลิกกันทำไมไม่มีแต่คำไม่ดีใส่กันทำไมไม่นึกถึงตอนรักกัน มันเป็นเรื่องธรรมดานะสำหรับยายสิทธิ์ว่าเรื่องพวกนี้ เวลาหักกันบ่มีแนวเป็นตาซังเด้พี่น้องหักกันไปเบิดเพราะว่าบ่ค่อยได้รู้หรือว่าบ่ค่อยได้เห็นพฤติกรรมของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแหมค่ะก็เลยเอออย่างอย่างที่ท่านพูด อ่าอย่างที่คนนี้เขาเข้ามาคอมเมนต์นี่ก็ก็มีส่วนถูกนะคะ คนนี้ของจริงใส่ตรงๆไม่อ้อมค้อมชอบแมนดี แน่นอนค่ะยูกิไหทองคำแมนอยู่แล้วค่ะบอสกิของเรานะคะ เป็นคนที่หนักแน่นเป็นคนที่อะไรก็ก้าว ผ่านได้หมดสำหรับน้องยูกิไหทองคำผู้ชายก็เหมือนนักการเมืองแหละว่าสันพี่น้องคะผู้หญิงไม่ร้ายแล้วผู้ชายจะเลวยังไงอ่าเจ้าชู้ต้องเจอคนแบบนี้ อืม ค่ะพี่น้อง นี่สำหรับเรื่องเล่าที่เกิดขึ้นกับน้องยูกิไหทองคำนะคะ เชื่อมั่นว่า เรื่องนี้น้องยูกิไหทองคำนะคะ ถ้า ถ้าไม่ถึงที่สุด ผู้หญิงนี่สิบ่มีผู้ใดได้สิออกมาเว้าเกี่ยวกับเรื่องของเจ้าของแบบนี้ดอก อ่า มันไม่ใช่เรื่องที่เราจะออกมาพูดเรื่องส่วนตัวให้ใครฟัง แล้วเรื่องราวที่เกิดขึ้นระหว่างน้องทั้งสองคนเฮาก็บ่รู้ว่า จริงๆแล้วตื้นลึกหนาบางเพิ่นเป็นจั่งใดเนาะเฮาก็เห็นแค่กระแส กระแสข่าวที่ได้ยินมานะคะ ที่ออกมาโพสต์แล้วก็อ่านไปตามคอมเมนต์นะคะ ซึ่งหลักๆแล้วยายสิทธิ์เชื่อมั่นว่าระหว่างน้องทั้งสองคนเพิ่นก็สิมีอันใดที่บ่ลงรอยกัน หรือว่าอันใดที่เพิ่นจูนกันบ่คันเข้าใจกันนะคะสำหรับตัวยายสิทธิ์เองนะคะก็ ขอให้ข้อคิดนิดเดียวก็คือ คนเราน่ะยายสิทธิ์เชื่อมั่นว่าไม่มีใครที่ไม่อยากให้ความรักแบบราบรื่นหรอก อ่า ถ้ามันไม่ไหวจริงๆ เราก็ถอยออกมานั่นแหละถูกต้องที่สุด อย่าฝืน ถ้าฝืน เชื่ออย่างหนึ่งว่าคนถ้าเคยเป็นแบบไหนก็เป็นแบบนั้น อ่า ถ้ารู้สึกว่ามันไม่ มันไม่ใช่สำหรับเราก็ถอยออกมาตั้งหลัก ทุกสิ่งอย่างที่เกิดขึ้นก็ถือว่าเป็นบทเรียนเป็นประสบการณ์นะคะ เพราะว่าน้องยูกิไหทองคำน้องต้องโลดแล่นอยู่บนเส้นทางนี้อีกยาวไกล เชื่อมั่นว่าผู้ชายดีๆ ที่รอเข้ามาแบบเข้ามาในชีวิตของน้องยูกิให้เลือกเยอะแยะมากมาย ยูกิไหทองคำสามารถเลือกได้เลย เพราะว่าน้องยูกิทั้งเก่งทั้งสวย ทั้งมากความสามารถยูกิไหทองคำจังใดก็เป็นกำลังแรงใจให้น้องยูกิสู้ๆบ่ว่าสิเกิดหยังขึ้นก็เป็นกำลังแรงใจให้น้องคือเก่าค่ะสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ